สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในที่สุดก็มาแล้วครับกับ trailer อัปเดตใหม่ของเกม War Thunder ครับโดยจะมีชื่ออัปเดตว่า Tusk Force นะครับผม ก็โหเพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา ดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรที่จะมาใหม่บ้างแล้วโอ้โหปกนี่คือโคตร spoil เลยปก วิดีโอโอเค แซมใหม่ อันนี้ด่าน rework นะครับ อันนี้เขาจะโชว์อะไรวะ smoke เหรอ โอ้โห โคตรเท่ Hell yeah โอพอร์ตครับ อาปาเช่ใหม่เหรอ โอ้ย เอฟ ห้า เอฟ ห้า ไทย นอร์เวย์ บี พี หกหกครับ โอ้โห บุ๊ก โอ้ my god ทำไม trailer มันสั้นจัง โอ้โหจบแล้ว trailer สั้นมากแต่ตามที่ภาวนาไว้เลยนะครับ คือขอยานพาหนะไทยโผล่มาใน trailer หน่อยนะครับก็มาจริงๆนะครับคือในตอนสายวิจัยเครื่องบินมานี่คือไม่โผล่มาสักวิเดียวเลยแต่รอบนี้นี่คือมาครับอ่ะมาเรามาดูกันหน่อยนะครับอันนี้ก็คืออ่า map rework ใหม่นะครับถ้าจำไม่ผิดก็ไอตัวยุโรปอะไรสักอย่างอะนะครับแบบนี้ สวยมากนะลองไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับ map rework ใหม่สวยมากอันนี้ก็เป็นแซมใหม่นะ อ่านี่ครับ map rework ใหม่ นี่สวยมากครับแบบนี้ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจเขาจะโชว์อะไรโชว์ smoke เหรอแบบแต่น่าจะเป็นการโชว์เปิดตัว โอพอดของเราฮะสายวิจัยไทยกับ Stingray นะ เดี๋ยวต้องเลื่อนไปตอน นี้เลยนี่เท่จัดนะครับแล้วก็มากับลาย ลายไทยเลยอะ <laughs> สวยมากๆครับครับ Stingray จอดอยู่สองคัน นะครับยืนยันแล้วนะครับโอพอร์ตไทยเรามานะครับ นี่ แล้วก็จะมี เอ่อนี่ครับ เอฟ ห้า เอฟ ห้า ที เอช นะครับผม อืมเท่สุดๆ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวนะมันเหมือนจะมี ตอนวิ่งคู่นะ อ่าเดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนแล้วกันอ่านอร์เวย์ครับ มอสกิโต แล้วก็ผู้ใหญ่อัตจร <laughs> นะครับผมจำชื่อไม่ได้แต่ของเยอรมันนะนี่ธงเยอรมันนะครับ กองสั้น มีทิ้งระเบิดฮะของ อเมริกานะครับ แล้วก็จะมีช็อตแซมเนาะ อ่านี่ แซมใหม่นะครับผม ปิดรถบรรทุก เออเดี๋ยวนะ อ๋อ คันตรงกลางนี้น่าจะเป็นแท่นเรดาร์นะครับแต่เหมือนจะเรดาร์จะยังไม่โชว์เนาะ อาจจะยังทำไม่เสร็จนะครับ แล้วก็มีแท่นยิง แล้วก็นี่ครับบุ๊ก นี่ ของแน่นอนนะครับรัสเซียนะฮะได้แซมใหม่แล้วนะครับ โอ้แต่บุ๊กสองแท่นยิงเลยวะ เดือดอยู่นะเนี่ย อันนี้ เอออ่าแซมใหม่อีกชาติหนึ่งแต่เดี๋ยวนะ อ๋อแท่นเรดาร์ ใช่ปะ อ่าใช่อันนี้ตรงกลาง โอเค เรือใหม่ครับ นี่อ่านี่นี่นี่ มีเอ้ยเดี๋ยวนะ เอ็ม หกสิบ ติด อี อาร์ เอ ทั้งคันเลย เอ็ม หกสิบ เอ สาม ที ที เอส นะครับ ก็น่าจะ Ctrl C อ่าโอเคเขาไม่ได้เอามาจากอันนี้ครับ <laughs> เขาไม่ได้เอามาจากตัวของไต้หวันแต่เขาเอามาจากอเมริกาเลย Ctrl C Ctrl V มาจากอเมริกาเลยนะครับ แล้วก็อาจจะถอดเกาะออกมามั้งในอนาคตนะครับอาจจะยังทำไม่เสร็จนะครับคือมันเป็น trailer นะครับผม แล้วก็ เอ็ม หนึ่งหกสาม ไทยครับก็ นะมาสี่คันนะครับตามที่เห็นก็จะมี โอ พอด Stingray นะครับ เอ็ม หกสิบ นะครับแล้วก็ เอ็ม หนึ่งหกสาม แล้วก็นี่ครับ เอฟ ห้า ไทยนะครับสวยจริง มี เอฟ สิบแปด แคนาดา เอฟ สิบแปด แคนาดา นะครับ แล้วก็บุ๊ก โอเคโหโห จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ trailer อ่า ก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่า โอพอดมานะครับผมก็แต่เรายังไม่เห็น วี ที โฟร์ นะ ถ้าตามในลีก็จะมี วี ที โฟร์ ด้วยนะครับ แต่ เดี๋ยวเรามารอดูรุ้นกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่า วี ที โฟร์ จะมาเป็นพรีเมียมหรือเปล่านะครับ ก็ตามที่ยืนยันก็จะมี โอพอด นะครับผม ที แปดสิบสี่ โอพอด นะครับ แล้วก็จะมีตัว Stingray นะครับ เอ็ม หกสิบ นะครับผม แล้วก็ เอ็ม หนึ่งหกสาม นะครับ ที่จะมาของสายวิจัยไทยเรานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากรอชมข้อมูลเต็มๆอีกรอบหนึ่งนะครับ แน่นอนนะครับผมวันศุกร์นี้เรามี live stream นะครับ รอชมวิดีโอเปิดตัวนะครับ live stream เปิดตัวอัปเดตใหม่อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตัวเซิร์ฟ test อีกต่างหากนะครับ ก็มารอติดตามกันได้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่อยากตกข่าวนะครับ ก็กด subscribe ช่องเราไว้นะครับ เดี๋ยวพอเวลามี live stream มาก็เดี๋ยวมันก็จะแจ้งเตือนแล้วก็เข้ามาดูกันได้นะครับผม โอเคครับ ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ